ตอนนี้เราเหลือสาวโสด3คนครับหนุ่มโสดถึงตาคุณแล้วครับดับไฟ1คนก่อนแล้วที่เหลือค่อยมาคุยกันครับเชิญครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้ปิดได้ไหม
ได้
ปิดได้แต่ไม่ปิด
ไม่เอา
ขอบคุณครับ
หนุ่มโสดครับเราจะทำความรู้จักสองสาวโสดที่คุณเลือกไว้นะครับเริ่มต้นจากตะ เธอเป็นเจ้าของธุรกิจร้านทำเล็บนะครับ ส่วนตองเธอเป็นอินฟลูเอนเซอร์ครับคุณลองมองไปที่สาวโสดสองคนสิครับคุณจะพบว่าเธอมีความสวยน่ารักที่แตกต่างกัน อาชีพการงานแตกต่างกัน ยากเหลือเกินที่จะตัดสินใจ แต่ผมเชื่อว่าคุณมีคำถามดีๆเพื่อจะได้ให้คำตอบนั้น ช่วยให้คุณตัดสินใจว่าใครคือคนที่คุณอยากเดทด้วย
ครับ
ครับเชิญครับ
อยากถามคุณตะแล้วก็คุณตองว่าเคยใช้เงิน สิ้นเปลืองกับอะไรมากที่สุดในชีวิต แล้วก็เหตุผลอะไรถึงเป็นของสิ่งนั้นนะครับ
มาดูซิว่าคุณสิ้นเปลืองกับอะไรและทำไมถึงต้องเป็นของสิ่งนั้นตองจะได้ตอบก่อนนะครับตองเล่าให้พวกเราฟังหน่อยดิครับ
กระเป๋าละกันค่ะกระเป๋าแบรนด์เนมคิดว่าถ้าปัจจุบันคือสิ้นเปลืองค่ะ สำหรับหนูถ้าซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมไปแล้วสำหรับหนูคือมันแพง แล้วก็ไม่เคยซื้ออะไรแพงมากกว่ากระเป๋าแบรนด์เนมเลยอย่างเงี้ยค่ะ
และทำไมถึงต้องเป็นของสิ่งนี้ล่ะครับ
เพราะความอยากได้ค่ะก็เลยซื้อมันก็เลยดูสิ้นเปลือง
โดยเหตุผลง่ายๆคือคุณชอบมันคุณอยากได้
ใช่ใช่ค่ะ
โอเค ตะละครับ
ค่ะก็จะเป็นเกี่ยวกับความสวยความงามค่ะ
ครับ
เช่นโบท็อกอะไรพวกเนี้ยค่ะ
ครับ
ก็อาจจะไม่ได้มากแต่ว่าก็รู้สึกว่าสิ้นเปลืองกับพวกนี้บ้างเพราะว่าเราทำเกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับเล็บแล้วก็ขนตาอะไรพวกเนี้ยมันจะต้องใช้แบบว่าหน้าเราด้วยนะคะ
อ๋อคือธุรกิจคุณเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสวยความงามแปลว่าคุณก็จะต้อง
ใช่ค่ะ ดูดีค่ะ
เมนเทนตัวเองเพื่อให้มันความสวยความงามให้มันส่งเสริมกับงานที่คุณทำ
ค่ะ
หนุ่มโสดคุณได้คำตอบแล้วล่ะครับ
ครับ
ดับไฟหนึ่งคนแล้วพาคนที่ใช่มาเจอเรานะครับโอเคเชิญครับ
ยังไงยังไง ยังไงเพื่อนคนนี้เพื่อนคนนี้ตอบมานะ ยังไงคะ มองหน้าน้อง
โอ้โหหนูลูก
ยังไงคะ
ดอกเขาใหญ่นะดอกเขาใหญ่นะ
<laughs> แต่ว่ากระเป๋าแบรนด์เนมมันใช้ได้นานนะเพราะของมันจะหมดนะ
เออจริงเหรอ
คิดดีๆคิดดีๆ
ชอบกระเป๋ามากใช่ไหม
กระเป๋ามากใช่ปะ
ก็คือเพราะว่าชอบเฉย
ขอโทษนะครับ
โอ้โห เอามาเพื่อนซีมาหน่อยมาเอิร์ธคุณกรี๊ดลั่นที่สุดบนเวทีนี้คุณดูดีใจซะยิ่งกว่าตาซะอีกอ่ะ มันทำไมเอิร์ธมันดีใจอะไร
ไม่ก็คือดีใจลุ้นกับเพื่อนลุ้นกับเพื่อนเลยเราเป็นศิษย์เก่าเราเข้าใจ moment ว่าการที่อยู่ข้างนอกเราเรียกว่าเรา ไม่ประสบผลสำเร็จสักทีเราเชื่อว่าเวทีแห่งนี้เปิดโอกาสให้เราแล้วก็สามารถทำให้เรามาเจอใครสักคนแล้วเป็นคู่ที่ดีได้ที่นี่อย่างแน่นอนเราเชื่อแบบนั้น
เอิร์ธเคยเป็น podium guy ใน Take Guy Out มาก่อน
อ๋อเหรอ
ใช่ครับใช่
เอิร์ธถึงใช้คำว่าเอิร์ธเป็นศิษย์เก่าเวทีนี้แล้วเข้าใจว่าในการที่มันแบบประสบความสำเร็จในเกมนี้มันฟินมาก
มันฟินมากมัน success มากเลย
แล้วตอนที่เราเป็น Take Guy Out อ่ะเราถูก choose ออกไปไหม
ถูกชุดเหมือนกันครับพี่ต้นหอม
แล้วเราไปเจออะไรข้างนอกที่เราบอกว่ามันดียังไงมันแซ่บยังไง
เจอสิ่งที่รู้สึกว่าประสบการณ์ข้างนอกอ่ะเอ้ยเขาเรียกว่าคนอื่นอ่ะไม่มีทางที่ได้รับรสนี้ได้อย่างแน่นอน
อ๋อเหรอ
มันเป็นอะไรที่แซ่บแล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่าเหนือจินตนาการ
โอเค เอิร์ธคุณจะได้สิทธิ์ในการสั่งให้คู่เดทไปเดทกันนะครับทันทีที่ผมให้สัญญา1 2 3
ไปเดทกัน
เมื่อเธอมีความรักและฉันมีความโสดแมชมันดีแบบนี้ไม่คบกันมีโปรดเมื่อเธอออกตามหาและฉันยังคงอยู่ในโหมดผู้เฝ้ารอแต่ดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเธอ
ตลอดช่วงเวลาความสำเร็จของหนุ่มโสดและสาวโสดที่เกิดขึ้นในรายการ คงจะหนีไม่พ้นการทำหน้าที่ของเหล่า love guru ที่คอยแวะเวียนกันมาทำหน้าที่เป็นตัวเชื่อม แนะนำและให้ข้อคิดดีๆ อย่างมากมาย นอกจากนี้เหล่า love guru ก็ยังนำสิ่งดีๆ มามอบแก่คุณผู้ชมอีกด้วย เราไปชมกันเลยดีกว่า
เป็นยังไงพี่ปานซีซั่นนี้สนุกไหม
ขา สนุกมากเป็นเรื่องที่แปลกใหม่มากแล้วก็เข้าใจเลยอะ
อ่ะว่าแต่พี่ปานอัปเดตหนะครับตอนนี้ยังไง
ตอนนี้เหรอคะเรื่องการงานเหรอคะ
ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างอยากจะอัปเดตโดยเฉพาะเรื่อง
อ๋อชีวิต
ความสวยความงาม
อยากให้แบ่งปัน
คุณผู้ชมค่ะเวลาเห็นปานตามรายการแบบนี้นะคะแน่นอนเลยค่ะว่าปานต้องมากับไตรจีน่าแน่นอนนะคะเพราะว่าเป็นสิ่งที่ปานเลือกแล้วจริงๆแล้วก็ใช้จริงๆปีนี้ปีที่6แล้วอะคิดดูดิแป๊บๆเนี่ยปีที่6แล้วเพราะว่าเวลาที่เรามาใช้จริงๆอะคุณผู้ชมค่ะเราจะกล้าพูดมันได้เต็มปากเต็มคำจริงๆนะคะแล้วมันไม่เขินหัวใจจริงๆมันไม่อายปากที่จะพูดนะคะต้องบอกว่าวันนี้ที่มาเนี่ยมาพิเศษด้วยนะไม่ใช่แค่เฉพาะซีซั่นที่พิเศษด้วยนะเป็นพิเศษของไตรจีน่าด้วยนั่นคือเป็นการครบรอบ16ปีในวันเกิดของเขา16
ครับ ครับ
ปีแล้วนะคะสำหรับแบรนด์นี้ที่อยู่กับคนไทยมานะคะแน่นอนว่าวันนี้นะคะปันมากับ
โอ้ยาวนาน
Trylagina 12X ตัวนี้ซึ่งหลายคนเห็นมาสักพักหนึ่งแล้วแหละแต่ว่าอาจจะยังไม่เปิดใจดูซิว่า 12X มันเก่งยังไงนะคะเขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่เพิ่มเข้าไปนะคะนั่นคือ 5D Magic Color ค่ะที่จะช่วยในเรื่องดูแลในเรื่องของริ้วรอยจริงๆนะคะทั้งแนวตั้งแนวนอนคุณผู้ชมลองดูด้วยตัวเองนะคะภายใน 14 วันนะคะริ้วรอยพวกนี้เนี่ยเขาจะแลดูเบาบางลงโดยเฉพาะริ้วรอยที่เพิ่งเกิดขึ้นใหม่ๆเส้นเล็กๆเนี่ยถือว่าเขาจัดการได้ดีทีเดียวนะคะและก็หลายคนบอกว่ากลัวแพ้ยิ่งคนแพ้ง่ายเนี่ยนะคะตัวนี้ลองดูเพราะว่าเขามีส่วนผสมของดอกโฮย่าจะเป็นตัวที่เข้าไปปลอบประโลมผิวแล้วไม่ทำให้ผิวเราเนี่ยเกิดปัญหาในระยะยาวนะคะวันนี้นะคะปันมากับโปรที่ดีแน่นอนไม่เอาวันนี้นะตัวนี้เนี่ยก็จะหายไปรออีกที4 เดือนกว่าที่ของแถมตัวนี้จะกลับมานะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมกดรอไปเลยที่
มาดูกัน
1577 หรือ Line @Trylagina Brand นะคะวันนี้ให้200 สายไม่มีการเพิ่มไม่เพิ่มเด็ดขาดนะคะคุณผู้ชมจะได้รับโปรสำหรับ 16 ปี Birthday Trylagina แบบนี้เลยค่ะ เซรั่มนะคะให้ไปเลย2กระปุกใหญ่นะคะแล้วก็ให้อีก2กระปุกขนาดพกพาและตัวนี้ที่ปันบอกคือนั่นคือสเปรย์หอมบำรุงผิวนะคะทั้งหมดในมือปัน5ชิ้นนี้นะคะจากปกติ 10,400 บาทคุณผู้ชมจ่ายแค่ 2,990 บาทเท่านั้นนะคะใช้ไปเลย 3-4 เดือนตกวันละ35 บาทเท่านั้นเองนะคะสเปรย์ตัวนี้นะคะไม่ธรรมดาตรงไหนนอกจากบำรุงผิวได้ด้วยนะคะยังสามารถกลบกลิ่นไม่พึงประสงค์เฉพาะวัยเวลาที่เราอายุ 40 ขึ้นเนี่ยนะคะต่อมไขมันต่างๆต่อมเหงื่อต่างๆเนี่ยการทำงานเขาจะบกพร่องลงเรื่อยๆแน่นอนว่าเราก็จะมีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะมีส่วนผสมที่สามารถไปกลบกลิ่นนั้นให้เราได้ทำให้เราใช้ชีวิตด้วยความมั่นใจมากขึ้นนะคะทำมาพิเศษเลยฉลองให้ครบรอบ 16 ปีทราชิน่านะหมดแล้วหมดเลยนะคะบอกแล้วว่าถ้าวันนี้หมดรออีกทีอาจจะ 4 เดือนกว่าเขาจะ restock นะคะ
โอ้ นานเลยนาน
รีบโทรเลยนะคะที่ 1577 หรือ Line @Trylagina Brand นะคะทั้งหมดในมือปานนี่นะคะ5ชิ้นในราคาแค่ 2,990 บาทนะคะส่งฟรีด้วยรูดบัตรได้ของถึงมือค่อยจ่ายก็ได้รีบโทรที่ 1577 คุณผู้ชมวันนี้ไม่มีการเพิ่มสายใดๆทั้งสิ้นและตอนนี้สายจะไหลไปเรื่อยๆและใกล้จะหมดแล้วใครที่อยากได้สเปรย์ตัวนี้นะคะซึ่งจะหมดแล้วจริงๆใกล้หมดสต็อกแล้วจริงๆรีบโทรนะคะวันนี้นะคะกับโปร 16 ปีทราจีน่าค่ะเซรั่ม2กระปุกใหญ่2พกพาและสเปรย์น้ำหอมกลบกลิ่นไม่พึงประสงค์ตัวนี้นะคะในมือปาน5ชิ้นนี้เพียงแค่ 2,990 บาทนะคะรีบโทรเลยที่ 1577 ค่ะ
เอาละโอ้โหมีของดีมามีโปรโมชั่นน่าสนใจมาฝากเช่นเคย
ค่ะ
เดี๋ยวมีอะไรสนุกสนุกจะโทรตามมาจอยเรื่อยๆนะครับ
อีกแล้วเหรอคะ <laughs> ชอบโทรมาเล่นเรื่อยเลยได้เคย
มาเฮฮากัน ชอบอยู่กับพี่ปานครับขอบคุณนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
น่ารักมากฉันบอกแล้วจริงๆฉันเห็นคานางอะเลงหล่อนแต่แมตช์แรกแล้ว ฉันมีความรู้สึกว่าเขาก็สมวัยแหละแต่ความคิดเขาอะโตกว่า เข้าใจปะโตกว่า กำลังจินตนาการว่าตอนนาง21อะซึ่งตอนนั้นฉันก็ทำงานแล้วหล่อนคิดดูว่าเขาอะ
ความคิดเรายังไม่ได้ขนาดนี้เลยอะ
6 หลักนางทำงาน6 หลัก
มาแล้ว
แอบเมาอะไรกันหรือเปล่า ไม่แอบเมาไหม
ทำไมน่ารักจังเลยอ่ะไม่น่าเชื่อเลยว่า21
จริงเหรอหน้าแก่หรือเป่ล่า
ใช
ไม่แก่
ก็หวังว่าน้องชายคนนี้จะได้มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเรานะคะ
ได้เลยค่ะ
ยังไงฝากเพื่อนพี่ด้วยนะ
เดี๋ยวนะโอ้ยเหมือนเต็ม
ได้
เอาดีๆนะ
งาน
จอบ
แต่นี่คือรถน้องสั่งได้เลย
อยากรอวันนั้นให้เริ่มเลยขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทั้งคู่ค่ะ
รถน้องสั่ง เคยมีแฟนเด็กไหม
ไม่เคยมี
อ้าวแล้วเนี่ย
ก็มีอยู่นี่ไง
อ๋อโอเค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 
ปกติก็ มีแต่รุ่นแบบเท่าๆกันหรือว่ารุ่นพี่แต่ว่าไม่เคยมีนะแต่ว่าอันเนี้ย ไม่ได้เด็กตามอายุนะ
เราห่างกันกี่ปี
อายุ
21
32
32ก็11 ปี นิดเดียว
นิดเดียว
เดี๋ยววิ่งตามก็ทันไม่ต้องขับมอเตอร์ไซค์ตามนะ
เธอขายาวกว่าฉันอยู่แล้วยังไงเธอก็ต้องวิ่งตามฉันทันใช่
จริงขายาวแต่วิ่งตามทันเลย
เออ
แต่ดูแลตัวเองดีมากยังสวยมากๆอยู่เลย
จริงเหรอ ดูจาก
ก็เดี๋ยวนี้ก็เห็นอยู่นี่ก็เห็นอยู่ว่าสวย
อุ้ยขอบคุณ
และวันนี้ต้องขอบคุณสีจาก TOA ที่มาช่วยทำให้ห้องเดทของเรามีสีสันสดใสเข้ากับบรรยากาศฟินๆแบบนี้ด้วยนะคะ
อยากให้ช่วงเวลาพิเศษแบบนี้เป็นของคุณผู้ชมครับ QR Code มุมจอสแกนเลยครับ พาเพื่อนซี้คุณมาร่วมสนุกกับเรา และติดตามข่าวสารเรื่องราวความอัปเดตทั้งหมดของเวทีนี้ที่ facebook.com/takemeoutthailand ครับ หรือจะเรียกความสนุกทั้งหมดกลับมาดูย้อนหลังได้เสมอครับที่ youtube.com/tvthunderofficial
เราอยากเจอคุณผู้ชมทุกอาทิตย์เลยนะคะ มาเจอเราค่ะ ทุกวันเสาร์ 14 นาฬิกานะคะ กับ Take Me Out Thailand
Thailand หนุ่มโสดคนต่อไป
สวัสดีครับ ชื่ออาร์มธนกรจันปังครับ ผมสั้นผมยาวไม่เกี่ยวครับ แต่ว่าพร้อมจะมัดใจผู้คนครับ
แหมนึกว่าผมสั้นผมยาวไม่เกี่ยวครับ มันขึ้นอยู่กับลีลาอะไรเงี้ยมันจะมีคล้องจองกันหน่อย
ไม่ได้
ชอบผู้ชายผมสั้น
สุขภาพผมเขาดีกว่ามันค่ะก็เลยไม่รู้สึกโอเค
พูดถึงไลฟ์สไตล์ของผมผมคิดว่าผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะติสต์และโลกส่วนตัวสูงประมาณหนึ่งก็สามารถที่จะหายไปเป็นวันไม่ตอบไลน์ใครก็ได้ ถ้าพูดถึงสเปคผู้หญิงก็จะชอบผู้หญิงสไตล์แบบญี่ปุ่นขาวๆแล้วก็ตัวเล็กๆนะหน้าอกก็มีหน่อยก็ได้
เขาบอกว่าเขาชอบคนขาวนมใหญ่แล้วคือ
พิจารณานมตัวเองแล้วเราพบว่าไม่เข้าข่ายเขางี้
การที่แฟนเราอะหายไปเราก็จะไม่สบายใจเหมือนกัน
ดูเหมือนแบบอยู่คนเดียวได้ดี ไม่ได้ดูโหยหาแฟนขนาดนั้นอะทำไมวันนี้ถึง มา
จะรู้สึกยังไงที่ไฟดับทั้งหมดแล้วกลับบ้านไปคนเดียว